วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่ทนายตุ๋ย ทนายความของแซน หนึ่งในบุคคลที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ท ที่แตงโมตกจากเรือเสียชีวิต ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ไต่สวนการละเมิดอำนาจศาลสองสำนวน ได้แก่การจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเสียชีวิต โดยมีผู้ถูกกล่าวหาประกอบด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ นายป่านเทพพัวพงพันธ์ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ หรืออาจารย์หมอธวัชชัย และนายณวัฒน์อิสระไกรศรี ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ เนื่องจากคดีหลักยังไม่มีคำพิพากษา และกรณีของนักอาชญาวิทยารายหนึ่ง ที่ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่ามาเบิกความคดีแตงโมในศาล แต่ศาลกลับนั่งหัวเราะ ซึ่งจะยื่นให้ศาลไต่สวนว่าการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ ปรากฏว่าทนายตุ๋ยกล่าวหลังออกจากศาลว่าในการสืบพยานวันนี้ยังสืบพยานไม่เสร็จ คดีเดิมไปตามปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคดีที่มีการยื่นไต่สวนเรื่องละเมิดอำนาจศาลเรื่องการจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือขอยังไม่ขอให้ข้อมูล วันนี้ผมมายื่นคำร้องต่อศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาล วันนี้ศาลได้พิจารณาตามคำร้องของผมแล้วเห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องมาไต่สวนแต่ศาลได้รับทราบและเริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่า หลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาและใช้ดุลยพินิจต่อไป นี่คือคำสั่งที่ออกมาตามนี้ผมก็เลยมาแจ้งให้ทราบส่วนเรื่องอื่นๆขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน เนื่องจากศาลกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนพิจารณาอะไรในคดีนี้กับทางสื่อมวลชนอีกผมพูดได้แค่นี้จริงๆเพราะศาลกำชับมา ทนายตุ๋ยกล่าว ด้านนายปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีวิทยาการการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะผู้ที่ร่วมจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเสียชีวิตกล่าวผ่านเฟซบุ๊กเพจว่าทนายตุ๋ยควรจะพูดให้ชัดๆสรุปคือศาลยกคำร้องเพราะพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องของทนายตุ๋ย และเตือนไม่ให้ทนายจำเลยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีในศาล มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าศาลจังหวัดนนทบุรีได้ยกคำร้องกรณีที่ทนายตุ๋ยทนายความของแซนยื่นคำร้องขอให้ไต่สวนการละเมิดอำนาจศาล กรณีนายอัจฉริยะและคณะจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเสียชีวิตเนื่องจากไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องของทนายตุ๋ยแต่อย่างใด ส่วนทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้ออกมาตอบแล้ว ว่าทำไม รายการโหนกระแส ไม่ทำข่าวคดีของแตงโมอีกครั้ง โดยได้เปิดใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ คำตอบแบบชัดเจนจากหนุ่มกรรชัยหลังหลายคนตั้งตารอคอยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้เปิดใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์กรณีที่มีการตั้งคำถามว่าเหตุใดถึงไม่ทำข่าวคดีแตงโมหลังมีการจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิต หนุ่มกรรชัยบอกว่าที่ไม่ทำประเด็นแตงโมเป็นเพราะว่ารายการโหนกระแส ถูกถอดออกมาในบางช่วงบางตอนของเนื้อหาพอสมควร แล้วเข้าไปอยู่ในสำนวนที่อยู่ในกระบวนการของชั้นศาลและตนเป็นพยานคนหนึ่งที่ถูกสอบปากคำแล้วสิ่งที่ได้มีการยืนยันบางช่วงบางตอนไป ก็ได้มีการนำเข้าสู่สำนวนด้วย ผมเป็นพยานคนหนึ่งที่ถูกสอบปากคำ ผมอยากทำมากแต่ลำบากใจจริงๆเพราะว่าเป็นการไปละเมิดอำนาจศาลเพราะว่าสิ่งที่ผมให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วแล้ววันนี้ถ้าผมทำอีกแล้วไปทับซ้อนในบางเรื่องซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสไปทับซ้อนอะไรบ้างแล้วอาจนำไปสู่การละเมิดอำนาจศาลได้ แล้วผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวช่องสามผู้ร่วมรายการก็จะเดือดร้อนด้วย ผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆกราบขออภัย ไม่ใช่ไม่รักแตงโม แตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากแต่ผมสัญญาว่าถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วศาลท่านได้มีการรื้อคดีนี้อีกครั้งผมทำแน่นอนแต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆอยากให้เข้าใจและเห็นใจไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายความหรือใครก็ตามแต่ กรรชัยกล่าว ทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความพร้อมด้วย แม่ของน้องแตงโม ดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือเสียชีวิตเดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรี ในนัดสืบพยานคดีการเสียชีวิตของแตงโมซึ่งวันนี้เป็นการสืบพยานจำเลยนัดสุดท้ายรวมสองปากประกอบด้วยกติก ผู้จัดการและเพื่อนสนิทของแตงโม กับนายพีมธรรมธีรศรีหรือเอ็มโดยทนายเดชาให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มีการสืบพยานไปและตนก็ถามค้านไปซึ่งในส่วนของตนได้ดำเนินการถามเสร็จแล้วเหลือช่วงบ่ายซึ่งเป็นเรื่องของพนักงานอัยการส่วนจำเลยที่สี่คือนายพีมวันนี้ไม่ได้มาศาลซึ่งวันนี้ก็ยังไม่จบต้องรอวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลจะนัดสืบพยานอีกครั้ง สำหรับบรรยากาศในศาลก็โอเคไม่มีอะไร คู่ความก็ถามความตามปกติไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวคุณแม่ก็ไม่ได้วิตกกังวล คุณแม่บอกว่าคดีในศาลก็ให้เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อเพราะกลัวทัวร์ลงแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางพร้อมฝากบอกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าไม่ได้ขัดขวาง ก็ขอให้ดำเนินการไปเรื่องการไปแจ้งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หากมีหลักฐานใหม่คุณแม่ก็ยินดี ทนายเดชากล่าวว่าส่วนวันนี้ตนได้ถามกติกว่าเหตุการณ์เกิดอย่างไรคุณปอและโรเบิร์ตขับเรือไปโดยไม่มีใบอนุญาตทุกคนก็เมาและทุกคนไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพทำไมปล่อยให้แตงโมเดินไปด้านหลังจนตก และไปเสียชีวิตซึ่งหลักๆตนก็ถามประมาณนี้และมีประเด็นเดียวว่าจำเลยได้กระทำการประมาทจนเป็นเหตุให้แตงโมถึงแก่ความตายหรือไม่ซึ่งประเด็นก็มีเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวไม่มีประเด็นเรื่องการฆาตกรรมอะไรต่างๆไม่มีการวางยาพิษไม่มีประเด็นว่าบาดแผลเกิดจากอะไรเพราะมันยุติแล้วว่าเป็นการจมน้ำตาย ส่วนกรณีที่นายปานเทพพัวพงพันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตออกมาพูดถึงเรื่องภาพตัดต่อของแตงโมนั้น ในสำนวนไม่มีประเด็นเรื่องการภาพถ่าย มีเพียงประเด็นเดียวว่าประมาทหรือไม่เพราะในคดีนี้มีเรื่องเดียวคือเรื่องความประมาทและการทำลายหลักฐานเช่นการลบภาพการปกปิดความจริงการโยนแก้วไวน์และขวดทิ้ง การไปพบตำรวจช้าและประมาทเป็นเหตุให้แตงโมตกเรือเสียชีวิตมีประเด็นเพียงแค่นี้ ส่วนเรื่องแก้ไขภาพไม่มีซึ่งเรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ทนายความของแซน ไปยื่นคำร้องเรื่องละเมิดอำนาจศาลมากกว่า รวมถึงเรื่องใบไม้ที่เส้นผมก็ไม่มีมีเพียงประเด็นเดียวว่าแตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือทุกคนได้ห้ามปรามหรือไม่ ได้ใช้ความระมัดระวังหรือไม่ ปล่อยให้แตงโมตกไปตาย ซึ่งไม่มีเรื่องเส้นผมไม่มีเรื่องการแก้ไขภาพแก้ไข จี พี เอส จุดตกเวลาตกไม่มีการโต้เถียงและไม่ได้อยู่ในประเด็นพิพาทเลยซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่นายอัจฉริยะไปร้องเรียนตำรวจไม่น่าจะเกี่ยวกับสำนวนหลัก เมื่อถามว่าคิดเห็นอย่างไร หาก ดี เอส ไอ รับลูกในเรื่องนี้ ทนายเดชากล่าวว่าหาก ดี เอส ไอ รับลูกก็ไม่ใช่สี่คนนี้เขาไปเน้นเรื่องตำรวจเน้นคนที่ไปบิดเบือนเรื่องพยานหลักฐานไปเน้นคนและการกระทำน่าจะเป็นเรื่องการกระทำที่มีการแจ้งข้อหาเบาหรือไม่ ช่วยผู้ต้องหาหรือไม่การช่วยคนบนเรือหรือไม่มีการแก้ไข จี พี เอส หรือไม่ หมอเบิกความเท็จทำหลักฐานเท็จหรือไม่ เป็นเรื่องกระบวนการในการสืบสวนให้ได้มาซึ่งพยานหลักฐานและกระบวนการใช้ในการสอบสวนของข้อกล่าวหาซึ่งเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ดังนั้นสำนวนคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีกับที่นายอัจฉริยะไปแจ้งที่ ดี เอส ไอ เป็นคนละประเด็นกันเมื่อถามว่าคุณแม่แตงโมกับกติกไปพูดคุยอะไรกันบ้างทนายเดชากล่าวว่าก็คุยกันดีก็เห็นพูดจาดีกติกก็เข้าไปยกมือไหว้ให้กำลังใจบอกคุณแม่ว่าอย่าไปดูพวกโซเชียลเยอะพอไปดูแล้วก็มีคนมาด่าคุณแม่ก็เครียด คุณแม่ก็เลยไม่อยากให้สัมภาษณ์พอให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีคนมาด่าทำให้เครียด ส่วนเรื่องคดีหลักแม่บอกว่าก็ปล่อยให้ศาลพิจารณาคดีไป ส่วนคดีนายอัจฉริยะก็ปล่อยให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการไป แต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ๆจริงๆก็ยินดีเข้าไปร่วมมือ เมื่อถามว่าคุณแม่ได้มีการพูดถึงเรื่องที่นายปานเทพจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือและภาพถ่ายของแตงโมที่มีการจับผิดภาพหรือไม่ทนายเดชากล่าวว่าแม่ก็ติดตาม ติดตามชมและบอกว่าเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งถ้าได้พยานหลักฐานใหม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าใครทำหลักฐานใครบิดเบี้ยวก็ดีคุณแม่ไม่ได้ขัดขวางและยินดีเมื่อถามว่าในส่วนของกติกได้มีการพูดคุยอะไรกับคุณแม่เพิ่มเติมทำความเข้าใจอะไรหรือไม่เพราะระยะเวลาคดีก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ทนายเดชากล่าวว่าคดีนี้จะสามปีแล้วกติกก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเดิมแล้วคุณแม่ก็คงลืมไปหมดแล้ว กติกก็เข้าไปยกมือไหว้ให้กำลังใจบอกคุณแม่อย่าดูโซเชียลเยอะดูไปแล้วคุณแม่ก็เครียดแล้ว ทั้งนี้ ระหว่างการพิจารณาคดีกติกก็ร้องไห้เมื่อมีการพูดถึงเรื่องการจำลองเหตุการณ์ซึ่งมีคนด่าเขาเขาก็ร้องไห้หลายครั้งเขาบอกว่าผ่านมาจะสามปีแล้วคนก็ยังด่าเขาไม่จบเขาก็ร้องไห้ศาลก็บันทึกไว้ด้วยว่า ตัวพยานร้องไห้เพราะมีคนไปด่าในโซเชียลคิดว่ากติกมีส่วนอะไรต่างๆทำให้แตงโมเสียชีวิต กติกร้องไห้หลายครั้งแต่เขาไม่ได้พูดว่าจริงหรือไม่จริงเขาแค่รู้สึกว่ามีคนมาด่าเขาก็เลยร้องไห้สองครั้งในในระหว่างการพิจารณาคดีเพราะผ่านมาสองปีสิบเอ็ดเดือนคนก็ยังด่าไม่เลิกเพราะเขามองว่าการจำลองเหตุการณ์ทำให้มีคนไปด่าเขาเขาพูดแค่นั้นไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีในระหว่างเบิกความ